สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง SPORT-THAI-THAI เกาะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาต่างๆ มาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เวลามีคลิปดีๆ จะได้รับชมก่อนใคร
ก็ต้อง ยอมรับนะครับว่าช่วงจังหวะช่วงปลายเซตที่1เนี่ยเรามีโอกาสนะครับในเรื่องของการทำแต่ว่าเรื่องเราไปผิดพลาดในเรื่องของการรับเสิร์ฟทำให้การที่จะได้แต้มในเซตนั้นเนี่ยทำให้ผิดพลาดไปนะครับก็เลยต้องเสียเซตนั้นไปส่วนกลับมาในเซตที่2เนี่ยเราตั้งหลักไม่ทันในเรื่องของขาดความมั่นใจในเรื่องของการรับเสิร์ฟนะครับรวมถึงเขาเสิร์ฟดีด้วยนะครับในเรื่องของการเสิร์ฟของเขามีประสิทธิภาพมากขึ้นทำให้เราไม่สามารถเล่นในรูปแบบของเราได้นะครับบอลของเราจะเป็นเรื่องของบอลแก้ซะมากกว่านะครับก็เลย ต้องทำให้เรื่องของกระบวนการเล่นเนี่ยมันต้องเปลี่ยนแผนในเรื่องของการทำ ต่อสู้กับเขานะครับก็เลยทำให้พลาดไปในวันนี้ครับ
เซตหลังๆนี่มีส่งน้องๆใหม่ๆลงไปเยอะเหมือนกัน
ก็ต้องพยายามนะครับเพราะว่าในชุดแรกเนี่ยไม่สามารถยืนระยะได้นะครับแล้วก็มีข้อผิดพลาดเราก็ต้องพยายาม หาตัวที่จะต้องลงไปเปลี่ยนเกมให้ได้นะครับในวันนี้
เกมต่อไปครับเจอตุรกีครับ
ก็เป็นเกมที่หนักครับตุรกีก็เป็นเกมที่หนักเพราะว่าฉะนั้นเราต้องพยายาม ดูแลตัวเองนะครับดูแลตัวเองหมายถึงการพัฒนาตัวเองรักษาเกมของตัวเองให้ได้อย่างวันนี้เราไม่สามารถเล่นในเกมของเราได้เพราะว่าเรื่องของการรับเสิร์ฟนะครับเราคงต้องไปปรับในเกมในการรับเสิร์ฟให้ดีกว่านี้ครับผม
อยากจะฝากอะไรวอลเลย์บอลชาวไทยครับเป็นกำลังใจให้กับทีมไทยต่อครับใน3เกมที่เหลือ
ก็ขอบคุณนะครับ กำลังใจแรงเชียร์ทั้งในสนามและจากที่บ้านนะครับ ตอนนี้นักกีฬาของเรานะครับต้องการกำลังใจนะครับแล้วก็เพื่อต่อสู้ต่อใน3เกมนะครับฝากเป็นกำลังใจต่อให้พวกเราด้วยนะครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผม
เซตแรกเราก็เข้ามาดีนะคะเราก็แอบเสียดายที่เราพลาดไปเราทำไม่ได้เองค่ะเรามาเสียตอนท้ายไปแล้วก็เซต2เซต3ก็ไม่สามารถที่จะ กลับมาทำระบบของเราได้เราก็พลาดยาวไปเซต2เซต3เลยค่ะแล้วก็ขอชื่นชมเนเธอร์แลนด์นะคะที่เขาสามารถเอาชนะเราไปได้เขาแก้เกมมาดีด้วยค่ะเขาเล่นดีค่ะ เราก็ต้องกลับไปประชุมดูวิดีโอกันอีกทีนะคะว่าเราผิดพลาดตรงไหนแล้วก็พรุ่งนี้เราก็กลับไปซ้อมแล้วก็แก้ไขกันอีกทีค่ะแล้วก็วันแข่งเราก็ค่อยๆปรับไปทีละนิดทีละหน่อยค่ะให้มันดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ คือความมั่นใจเรามีอยู่แล้วค่ะแต่ว่าช่วงขณะเวลาแข่งขันคือเราจะทำยังไงเรามั่นใจได้ตลอดเกมเราเล่นให้ได้แน่นอนตลอดเซตอะค่ะคือเรายังมีความผิดพลาดตรงที่เรายังมีความไม่แน่นอนของแต่ละเซตอยู่อะค่ะ ค่ะก็วันนี้ก็ขอบคุณกองเชียร์ที่สนามแล้วก็กองเชียร์ทางบ้านนะคะที่เป็นกำลังใจให้พวกเราพวกเราก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะแล้วก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สัมภาษณ์ใครอีกไหมคะเดี๋ยวได้เรียกมาโอเคค่ะ
เป็นไงบ้างครับวันนี้เกมแรก
อะไรนะคะ
เป็นไงบ้างครับวันนี้กับแฟนวอลเลย์บอลเราเชียร์
ก็รู้สึกว่าในช่วงต้นเกมเราก็ ต้นเกมเซตแรกเนาะเราก็ทำได้ดีแต่ว่าเขาก็แก้ทางเรามาเหมือนกันเขาก็แก้เกมเรามาเหมือนกันเพราะว่าในช่วงแรกเนี่ยพอเราเล่นได้อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเน้นเสิร์ฟใส่เราเลยเพราะว่าเขาจะตัดเกมรุกเราให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็พยายามทำเต็มที่แล้วแต่ว่าผลมันก็ออกมา แพ้3-0เนาะก็ ถามว่าเสียดายไหมก็แอบเสียดายนิดนึงอะค่ะแต่ว่าก็ยังไงก็ต้องสู้ต่อไปค่ะ
เซตแรกถ้าเกิดว่าเราปิดเกมได้คิดว่าสถานการณ์มันจะแตกต่างจากนี้ไหมคะ
หนูว่าไม่ต่างมาก เพราะว่า ยิ่งเราได้เซตอะเขาจะยิ่งเล่นดีขึ้นเขาจะยิ่งเล่นดีขึ้นแน่นอน หนูเชื่อแบบนั้น เพราะว่า เขาก็ เขามีความแบบเขามีความมั่นใจ ในตัวเองแล้วก็ในทีมเขาสูงมากเลยค่ะ ซึ่งหนูมองว่า ต่อให้เราได้เซตแรกเนี่ยมันฝั่งเขาอะ เขาจะไม่ดาวน์ลงแน่นอนยังมันอาจจะไม่แตกต่างจากนี้มากค่ะ
เห็นกระแสของแฟนวอลเลย์บอล ให้การต้อนรับ ตอบรับค่อนข้างจะเยอะแฟนตื่นเต้นไหมครับ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาแข่งที่ไทยแล้วก็ได้ยินข่าวว่าแบบบัตรหมดเร็วมากอะไรเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่าแบบ ดีใจมากๆที่ แฟนๆรักแล้วก็อยากเชียร์พวกเราแล้วก็ทีมชั้นนำระดับโลกแล้วก็รักวอลเลย์บอลขนาดนี้ค่ะ
สามเกมที่เหลือคิดว่าเรามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนครับ เก็บชัยชนะ
ถามว่าเรามีโอกาสไหมเราก็มีโอกาสค่ะ บอลมาลูกกลมๆแล้วมันสามารถออกได้ทั้งสองฝั่งอยู่แล้ว แล้วก็ เราก็ต้องทำให้เต็มที่ในทุกๆเกมค่ะแล้วก็เราต้องอดทนให้มากกว่าทีมอื่นเขาด้วยค่ะ
อยากฝากอะไรถึงแฟนวอลเลย์ครับ
ก็ฝากถึงแฟนๆทุกคนนะคะทั้งที่มาเชียร์ที่สนามแล้วก็ทั้งที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะก็ ขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อด้วยนะคะพวกเราก็ทำหน้าที่ของพวกเราให้เต็มที่ค่ะแล้วก็ จะสู้ให้สุดใจให้ได้มากที่สุดค่ะ
นี้ได้ รางวัลเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ๋อพอได้ค่าขนมค่ะ <laughs> ก็ไม่เท่าไหร่นิดนึงนิดนึง เอาโชว์เหรอ นิด นิดหน่อยค่ะค่าขนม จะได้หายเหนื่อยไวๆ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ก็เกมการแข่งขันก็อย่างที่ทุกคนทราบนะคะ มันอาจจะไม่ได้ชนะแต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องดูว่าเราจะแพ้หรือชนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอยากเรียกขวัญกำลังใจของน้องๆทุกคนแล้วก็ในทีมของเรากลับมาให้ได้มากที่สุดแล้วก็ให้เป็นทีมของเราเองแล้วก็ให้สนุกสนานแล้วก็ให้มีความสุขในการเล่นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอย่างวันนี้ชมรู้สึกว่าในสนามอะน้องๆเต็มที่ทุกคนแล้วอย่าง6ตัวหลักไม่ได้จริงๆหรือว่าอาจจะมีการแบบบาดเจ็บนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าในรูปแบบเกมนั้นๆเขาอาจจะแบบว่าดักทางถูกเราก็ส่งน้องๆที่เป็น ตัวสำรองลงไปซึ่งณตอนนี้กล้าพูดได้เลยว่าตัวสำรองไม่ใช่ตัวสำรองอีกแล้วนะคะสามารถทดแทนรุ่นพี่ๆได้เลยแล้วก็รู้สึกว่าชื่นใจมากๆที่น้องลงไปแล้วโชว์ศักยภาพแล้วก็กระตุ้นพี่ๆให้อยู่ในเกมแล้วก็วันนี้รู้สึกสนุกมากๆจริงๆค่ะ
วันนี้ ก็วันนี้ก็ดีใจค่ะที่ได้โอกาสลงสนามค่ะ ก็รู้สึกว่าทุกโอกาสมันก็คือโอกาสค่ะหนูได้ลงไปอยู่ในเกมมันก็จะเป็นประสบการณ์ของหนูเพื่อจะได้ช่วยทีมให้ดีขึ้นในภายภาคหน้าค่ะ ถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่ได้ผลเป็นไปตามที่คาดหวัง แต่ก็รู้สึกว่าทุกๆคนพยายามเต็มที่แล้วค่ะ แล้วก็เราก็มีรูปแบบในเกมของเราที่เราก็มีลูกที่เราสู้เหมือนกันค่ะ ก็ขอบคุณที่มาเชียร์กันวันนี้ค่ะ
พอใจพอกันเลย
พูดครับ พูดถึง สองสนามแรกเราโดนวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะของทีมไทยครับแต่ว่าวันนี้เห็นกระแสตอบรับของแฟนบอลแฟนวอลเลย์บอลคนดูเป็นไงบ้างครับ
คือเรื่องวิพากษ์วิจารณ์มันเป็นเรื่องธรรมดาเราพูดอยู่ทุกๆปีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราพูดทุกๆปีอยู่แล้วเพราะว่าในเรื่องของ เกมกีฬาทุกคนเหมือนเล่นเกมมันก็จะมีอารมณ์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคนเชียร์ก็เชียร์คนอาจจะตำหนิ ติก่อก็ว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ว่ากันนะคะแต่ว่ายังไงเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เสียกำลังใจนะตรงนี้แต่นักกีฬาเขาจะ เห็นไม่เห็นอันเนี้ยชมไม่ทราบแต่ว่าชมรู้สึกว่าทีมของตัวเองอะรู้สึกว่าแบบหัวใจแข็งแรงมากแข็งแกร่งมากๆแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนมีกำลังใจที่ดีจาก ส่วนมากเราจะเห็นกำลังใจที่ดีมากกว่าคนที่จะมาติมาก่ออันนี้เราเข้าใจสำหรับคนที่มีอารมณ์ในด้านเกมกีฬามันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะจาก2สนามที่ผ่านมาใครจะว่ายังไงอ่ะเราไม่ได้สนใจเพราะว่าเป้าหมายเราไม่ใช่แค่นี้อันนี้เราพูดจริงๆว่าเป้าหมายเราไม่ใช่แค่นี้แต่เราก็ยังไม่ได้แบบกดดันพูดถึงโอลิมปิกอะไรมากมายเราอยากจะ บูสต์ทีมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเพราะว่าเราต้องคำนึงถึงการเริ่มต้นว่าอย่างปีก่อนที่เราทำได้ดีเนี่ยเราค่อนข้างมีเวลาเตรียมทีมกันถึง2ปีซึ่งเวลาโควิดอะนะคะแล้วเราก็อยู่ด้วยกันเราไม่ได้ออกไปเล่นต่างประเทศสักเท่าไหร่แต่ปีนี้น้องๆทุกคนอะ จากปีที่แล้วผลของจากปีที่แล้วค่อนข้างแบบบู๊ทีมได้ดีพอทีมดีน้องก็มีศักยภาพไปเล่นต่างประเทศพอกลับมามันก็เป็นอะไรที่ยากอย่างสังเกตได้จากทีมต่างประเทศบางคนตัวหลักเขาก็ไม่ได้มาเล่นแต่เขามีตัวที่สามารถทดแทนเขาก็ มีการแบบเขาเรียกอะไรอะ บางทีมก็มีแพ้มีชนะบ้างอะไรอย่างเงี้ยใน VNL ซึ่งมองได้เห็นชัดว่าแต่ละทีมอ่ะเขามีการวางแผนอย่างเราก็เช่นกันแต่ว่าของเราอ่ะศักยภาพของทีมเราอ่ะมันค่อนข้างที่จะมีทรัพยากรค่อนข้างน้อยตัวเลือกค่อนข้างน้อยมันก็เลยทำให้ที่จะต้องเป็นแบบตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจแล้วก็พยายามที่จะฟิตร่างกายกลับมาเหมือนกันเช่นกันนักกีฬาเองก็เช่นกันดังนั้นแล้ว มันออกมาแบบเนี้ยชมมีความรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจในจุดเริ่มต้นด้วยว่าการที่เราจะรวมทีมกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างที่จะอะไรซับซ้อนมากๆเลยอันนี้อยากให้เข้าใจตรงนี้แต่ว่าณตอนนี้เดินทางมาถึงสนามที่3อ่ะเรามีความรู้สึกว่าเรื่องสภาพร่างกายเรื่องสภาพจิตใจอะไรทุกอย่างอ่ะน้องๆค่อนข้างแบบ comeback ค่อนข้าง 100% ค่ะแล้วก็รู้สึกว่ากำลังใจที่มีนะตอนนี้ดีมากๆค่ะ
กับนักกีฬาที่บอกว่ามีอาการบาดเจ็บตรงนี้มีความน่ากังวลอะไรยังไงบ้างคะ
จริงๆไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่นะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ได้แข่งกันติดต่ออันเนี้ยไม่ค่อยน่ากังวลเท่าไหร่อย่างพรุ่งนี้เราพักเรามีการ recovery ร่างกายค่อนข้างทันแล้วก็อย่างน้องๆเองอย่างเงี้ยตัวสำรองที่สามารถลงไปทดแทนพี่ได้เลยเนี่ยเราก็ไม่ได้เป็นกังวลว่าคนนี้บาดเจ็บแล้วจะเล่นไม่ได้เราก็มีตัวทดแทนอยู่ค่ะ
แล้วอาการบาดเจ็บของพี่อุ้มเป็นไงบ้างคะตอนนี้มัน
ก็ตามเกมกีฬาเล่นเยอะก็จะมีการแบบเมื่อยล้าของกีฬาอายุเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็แบบ ไม่ได้บอกว่าอายุเยอะแต่ว่า นะ recovery ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จะเอาแบบ ยาวิเศษยังไงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะแต่ยาวิเศษของชมจริงๆอ่ะชมรู้สึกว่ายาอะไรก็ไม่เท่ายากำลังใจจริงๆค่ะจริงๆอันนี้จริง
ฝากอะไรถึงแฟนๆวอลเลย์บอล
ๆให้เมย์ละกัน
ค่ะก็เหลืออีก 3 เกมค่ะที่ไทยค่ะ ก็สำหรับใครที่มีบัตรนะคะ ก็มาเชียร์พวกเราได้ที่สนามนะคะสำหรับใครที่ไม่มีบัตรก็ฝากเชียร์พวกเราผ่านหน้าจอทีวีด้วยนะคะ พวกเราก็จะเต็มที่ในทุกๆแมตช์ค่ะ แล้วก็ จะพยายามงัดศักยภาพของพวกเราให้ได้มากที่สุดค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ